สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกับช่อง Nay Ball Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับหมาตัวยุ่งนะครับอีแพนด้านะครับวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชม แตงกวา นะครับเราไม่เราถ่ายเล่นนะครับ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในสวนนะครับ ในสวนนะครับ ในสวนเราก็จะมีหลากหลาย พืชผักและผลไม้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะชี้ให้ดูนะครับนี่นะครับก็คือ ต้นส้มโชกุนวิ จะอยู่ด้านหน้าของ กล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็อันนี้คือต้น เดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อน ก็คือต้นสาลี่นะครับ แล้วก็อยู่กับทุเรียนนะครับ ทุเรียนจะอยู่ระหว่างอินทผลัมทั้ง 4 ต้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราก็จะมีแก้วมังกือเอาแก้วมังกรนะครับ ก็คือ dragon fruit นะครับ หรือ ข่งหลงกัว ข่งหลงกัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะไปดู กันอีกนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันเลยเราก็ตามเดินกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปให้ดูนะครับนี่นะครับ นะครับ เราก็ตกหลุมนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็มีผักบุ้งด้วยนะผักบุ้งด้วยนะครับ สวยงามมาก ยอดยอดนะครับน่ากินมากนะครับ เราก็จะพาเดินไปนะครับ ส่วนเรานี่นะครับย่อมก็จะมีผักหวานป่าผักหวานด้วยนะครับ ไม่ใช่ผักหวานป่านะครับ นี่มันเป็นแก้วมังกร เหลือง โคลอมเบียนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า แล้วก็ผสมกับ ดูเรียนยาหลิวเหลียนกับ ปัลลี่ก็คือเก่าลัดนะครับ เก่าลัดด้วยนะครับ แล้วก็ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ดูเอาท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับเราก็มีเอติโมเรีย ต้นนี้ก็คือเอติโมเรียนะครับ เนื้อสัมผัสก็เหมือนเรากิน เจลลี่ เจลลี่เหมือน เจเล่ไลเจเล่เจเล่นะครับตืดๆเจเล่ รส นมเปรี้ยว มันเนื้อสัมผัสประมาณนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ แต่มันจะมีเพลี้ยนะครับ มีเพลี้ยด้วยนะครับ เราไม่ได้ฉีดยานะครับ นี่นะครับ มันก็มีอยู่หลายลูกนะครับท่านผู้ชม1 2 3เยอะนะครับแล้วก็ เยอะอยู่ที่เราเอาออก เพราะว่ามันทำให้ต้นหนักแล้วก็เดี๋ยว ต้นมันจะล้มได้นะครับ เราต้องโอ๊ย <laughs> เราก็จะมีต้องมีไม้ค้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เราก็พามาชมตอนกลางคืนแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่กลางคืนตอนเย็นแล้วนะครับ นี่นะครับมันเป็น ทาโกชิคาบานะครับท่านผู้ชมก็คือมันคือองุ่นบราซิลนะครับ องุ่นบราซิลนะครับ ถ้ามันเป็นลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะครับ ก็คือมันจะมี เหมือน 9 วันแต่ละวันมันมีรสชาติที่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะครับ เหมือนถ้าถามว่าเราเคยรีวิวแล้วหรือเปล่า เคยรีวิวแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะมารีวิวใหม่ เพราะว่ามันมีอะไรที่หลากหลาย เพราะว่าบางอย่างมันก็มีผลผลิตแล้วนะครับ บางเมื่อก่อนอ่ะมันคือยังเป็นต้นเล็ก ๆ แต่ตอนนี้ก็คือมันเป็นต้นใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูมีบ้านส่วนเราก็มีมะกอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เด็ดมะกอกชิมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนเราปลอดสารพิษนะครับ นี่นะครับ มันเป็นมะกอกนะครับมะกอกจิ้มพริกเกลือนะครับ นี่นะครับ เราจะกัดชิมให้ดูเลยนะครับ อร่อยมาก นี่นะครับก็จะเป็น ลูกปุยหรือว่าลูกรังแขนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นส้ม มะนาวนะครับมะนาวยักษ์ดอกหอมนะครับ เดี๋ยวผมต้องนึกนะ <laughs> มันมีหลายอย่างเกินผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ มันเยอะนะครับ นี่นะครับเราจะดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นเราก็จะได้บรรยากาศแบบวิวที่สวยงามนะครับ แต่เมื่อกี้เราจะเดินย้อนแสงไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่เห็นไหมมันก็จะมี ผักหวานเป็นแถวเลยนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้ามัน ก็จะดูดีกว่านี้นะครับเพราะว่าอันนี้บรรยากาศร่มเย็นมันไม่ร้อนนะครับ เราก็จะได้เดินมารีวิวให้ได้ <laughs> รีวิว ได้ง่ายนะครับ มันไม่ร้อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่มันคือมะยงชิดนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยพลอหรือว่าขุดย้ายนะครับ นี่นะครับในสวนป่าของเราก็มีเยอะนะครับสากปงสากปูขนมขนุนก็มีนะครับ มีทุกอย่างมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> อาจจะโม้มากแล้วก็กล้องถ่ายไปมาไปมาท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่า เราจะชมแล้วก็เดี๋ยวเราเดินพาอ้อมไปทางสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็ กลับบ้านแล้วก็เราก็จะจบคลิปแต่ในนี้เรายังไม่ทันจบคลิปนะครับ เราจะโม้ก่อนนะครับ เรายังโม้ไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีอันนี้หมอนไข่หรือว่า เสียนท้อนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นมะม่วงออกร่องนะครับออกร่องนะครับ ออกมาช่องแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยวเราเกือบเหยียบนะครับ เกือบเหยียบ อันนี้มันคือ มะกรูดหวานนะครับท่านผู้ชมมะกรูดหวาน นี่นะครับ มันมีทุเรียนแล้วก็ <laughs> ละมุดนะครับละมุด อันนี้ก็ เห็นไหมมันเป็นพืชที่พืชผสมผสานนะครับ ในส่วนเราจะเป็นพืชผสมผสาน เพราะว่าจะมีฟักทองหรือว่าบางคนก็เรียกน้ำเต้านะครับ แล้วก็นี่ มะนาวหวานนะครับ แล้วก็นี่เจ้าแพนด้านะครับ ตัวจอมมั่วเลยนะครับ มีทั้ง ผักกรูดนะครับ เดี๋ยวเราจะ แล้วทางนี้นะครับจะเป็น <laughs> มะนาวนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เอากิ่งแต่งกิ่งที่ว่าของอินทผลัมเอามาตั้งวางนะครับ เพราะว่ามะนาวมันเป็นอะไรน่าจะเป็นโรคชนิดหนึ่งแล้วก็มันทำให้มันไม่สวยงาม แล้วก็ไม่มีลูกนะครับ นี่นะครับ จริงๆอ่ะแถวเนี้ยมันจะเป็นสวนมะนาว เดี๋ยวเราก็จะ พาไปดู ต่อนะครับ อันนี้จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็มาถึง ทุเรียนหมอนทองแล้วนะครับ แล้วก็เราจะเดินพา ไปยาวๆดีกว่า <laughs> มือแล้วเดี๋ยวยุงกัดนะครับ นี่นะครับ ในสวนก็มีหลากหลายนานาพันธุ์นะครับ นี่ก็คือ ชมพู่นะครับ แล้วก็ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เราก็ จำไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> ผมลืมนะครับ แล้วสวนเรามีมะละกอมูกัวพาพายาด้วยนะครับ แล้วก็มี โพเมโล ส้มโอนะครับ แล้วก็ ลูกเนียงนกนะครับ แล้วก็ นะครับ มีอีกมากมายนะครับ เห็นไหม ฟักทองของเรามีเยอะมาก เพราะยายต้อยชอบปลูกนะครับ <laughs> เพราะคุณแม่ชอบปลูกนะครับ แล้วนี่มีละมุดนะครับ มีละมุดหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่เราปลูกใกล้กัน มันก็จะกลายพันธุ์นะครับ นี่มันจะกลายเป็นเหมือนพันธุ์เดียวกันเกือบหมดแล้ว เห็นไหม มันโฟกัสแล้ว มันจะเป็นลูกกลม ปกติมันเป็นละมุดบ้านนะครับ นี่นะครับ ของเราก็มีทั้งส้มโอละมุด เนี่ยครับ มะนาวนิ้วมือมะม่วงอีกหลายเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ <laughs> พอเราถ่ายเยอะๆเกินนะครับ เราก็อันนี้ เราก็จะพูดไม่ทันนะครับ อันนี้ก็คือ ลูกมะอึกนะครับ บักอึกนะครับ นี่นะครับ เป็นพันธุ์ลูกกลมนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาเดินแบบรีบๆนะครับ แล้วก็นี่มะนาวเลมอนนะครับ แล้วก็ขนุนไร้เมล็ดไร้ยางนะครับ เป็น แล้วก็มีมะม่วง แล้วก็มีมะขามป้อมนะครับท่านผู้ชม นี่นะมีพืชมี อันนี้ตอนแรกเป็นมะนาวเนื้อนะครับ แต่เราก็เปลี่ยนจากมะนาวเนื้อเป็นมะกรูดหวานแล้วนะครับ เพราะว่ามะนาวเนื้อมัน เขาเรียกว่า ความชอบของผมไม่ค่อยชอบนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามะกรูดหวานอร่อยกว่านะครับ แล้วอันนี้ก็คืออะไรแล้ว ตะขบนะครับ ตะขบ เห็นไหม มีเยอะมากนะครับ ผักสวนผักนี่เยอะมากนะครับ นี่ขนุนแดงสุริยานะครับ มะพร้าวน้ำหอมแต่น้ำไม่หอมนะครับ แล้วนี่ทุเรียนปีนี้ยังไม่เป็นลูกนะครับ ต้นใหญ่มาก นะครับ เห็นไหม สวนป่าผลไม้ไม่ใช่สวนป่าธรรมดานะครับ นี่ครับเราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวอะไรต่อ ก็คอยรับชมและติดตามช่อง Nay Ball Channel กันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย เราจะไม่ตัดคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ